นี่ผมอยู่ข้างในนี่อ๋อนี่มานี่ขยับมานี่นี่เห็นป่ะนี่ฮะพี่เขาจัดเป็นกันสาดใสเนี่ยอยากให้มาดูใกล้ๆเลย ตอนนี้ก็คือจะมีโปรของเดือนกุมภาอยู่นะครับหนึ่งแปดเก้าศูนย์ศูนย์นะคือโปรเริ่มต้นเลยแถมท้ายซิ่งอะคริลิกแบบนี้นะฮะหุ้มสแตนเลสให้แบบนี้เลยนะแล้วก็มีอะคริลิกใสแบบนี้เลยนะฮะเลือกสามารถเลือกลายได้เหมือนกันเลือกได้ทุกลาย จะมีอะคริลิกแบบครึ่งซีกอะคริลิกแบบใหญ่ขนาดไหนก็แถมฟรี อยากให้มาดูงานโปรงานท็อปอีกแล้วมาดูนี่นี่ขยับมาใกล้ๆนี่ ฟังเสียงผมนี่ผมอยู่ข้างในนี่อ๋อนี่มานี่ขยับมานี่นี่เห็นป่ะนี่ฮะพี่เขาจัดเป็นกันสาดใสเนี่ยอยากให้มาดูใกล้ๆเลย อันนี้พี่เขาจัดเป็นตัวน้องๆลองลองจากตัวท็อปเลยนะฮะก็คือจัดเป็นกันสาดใสลายแบบลายซิ่งเท่ๆเลยนี่นะพามาดูกันสาดใสกันนี่ฮะพี่เขาดูมาหลายร้านนะแวะดูมาหลายร้านไม่ถูกใจนะต้องมาถูกใจที่ร้านช่างหนุ่มนะจัดให้พี่ออกไปแบบว่าหล่อๆแล้วก็กันสาดซิ่งเนี่ยด้านหน้าเนี่ยก็คือเลือกสามารถเลือกลายได้นะเราจะเอาลายไหนเป็นลายแคปซูลลายนู่นนี่นั่นโน่นหรือว่าออกแบบเองก็ได้นะฮะก็จัดให้พี่ไป แต่ว่าอันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้ลายนี้ครับแล้วก็เอาชื่อช่างหนุ่มไว้ตรงกลางแบบนี้ด้วยนะยอมใจจริงๆเป็นลูกค้าน่ารักนะฮะก็จัดให้พี่เขาไปแบบว่าหล่อๆตามที่พี่เขาชื่นชอบนะฮะพามาดูรอบๆภายนอกกันว่าพี่เขาจัดเป็นทรงแบบไหนนะครับดูกันไปอันดับแรกเลยไม่ต้องไปไกลมาดูท้ายก่อนนี่อันนี้คือท้ายโปรนะตอนนี้ก็คือจะมีโปรของเดือนกุมภาอยู่นะครับหนึ่งแปดเก้าศูนย์ศูนย์นะคือโปรเริ่มต้นเลยแถมท้ายซิ่งอะคริลิกแบบนี้นะหุ้มสแตนเลสให้แบบนี้เลยนะแล้วก็มีอะคริลิกใสแบบนี้เลยนะฮะเลือกสามารถเลือกลายได้เหมือนกันเลือกได้ทุกลาย จะมีอะคริลิกแบบครึ่งซีกอะคริลิกแบบใหญ่ขนาดไหนก็แถมฟรีก็จัดให้พี่เข้าไปนะอันนี้เป็นราคาโปรนะมาดูทรงกันดีกว่าปะ ติดตามมานานอยากได้ทรงแบบว่าเป็นหัวซิ่งท้ายซิ่งอะไรประมาณเนี้ยนะขอหนึ่งนิ้วสอดพี่ก็ขอหนึ่งนิ้วสอดก็จัดให้พี่เข้าไปนะฮะเนี่ย กระดิกนิดนึงเนี่ยหนึ่งนิ้วสอดนะหล่อๆเลยดูช่วงประตู สี่โอ้โหช่วงประตูกลมพี่เขาดูรีวิวมาประมาณนี้ก็จัดให้พี่เข้าไปนะฮะเพราะว่าเห็นของช่างหนุ่มนี่ลงหลายคลิปต่อหลายคลิปนะฮะหนึ่งนิ้วสอดหนึ่งนิ้วสอดแบบทรงเท่ๆเลยก็จัดให้พี่เข้าไปแบบว่าหล่อๆเท่ๆตามที่พี่เขาดูมานะฮะนี่ดูดูทรงรถพี่เขาก็มาหล่ออยู่แล้วนะดู ล้อมงล้อแม็กเนี่ยขอบคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยนะครับดูมาหลายช่องทางมากดูมาหลายร้านแล้วไม่ถูกใจต้องมาถูกใจร้านช่างหนุ่มนะครับก็ขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากนะฮะที่ชื่นชอบผลงานนะครับผมลูกค้าน่ารักมากเลย ชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆนี้เนี่ยคมๆแบบนี้เลยนะสุดโอ้โหนี่สุดอีกลำนะ แต่กิ้งเลย
Mama gigit nih.